สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ Weekly C3 จะพาคุณไปพิสูจน์สิ่งที่เรามองไม่เห็นแต่สัมผัสได้มานานแล้วนั่นก็คือแสงแดดค่ะว่าร้ายแรงขนาดไหนโดยมีค่ายครีมกันแดดสัญชาติเยอรมันจับมือร่วมกับนักพัฒนาซึ่งเขาทำกล้องตัวหนึ่งชื่อว่า UV Camera และเขาเดินทางมาที่ไทยไปดูสกู๊ปนี้กันค่ะผู้หญิงไทยจะมีวัฒนธรรมกลัวแดดต่างจากคนต่างชาติอาบแดดกันเป็นว่าเล่นเลยค่ะแน่นอนว่าเราเจอแดดทุกวันไม่เหมือนเมืองหนาวนี่นาแต่ที่แย่ที่สุดก็คือ UVA 1เนี่ยแหละที่ทำร้ายลึกลงไปที่ชั้นผิวซึ่งผู้หญิงไทยก็เลยเสี่ยงต่อปัญหาฝ้ากระผิวเหี่ยวย่นร้ายแรงที่สุดเป็นต้นตอให้เกิดมะเร็งซึ่งยาที่ป้องกันได้ก็คือครีมกันแดดเนี่ยแหละค่ะแต่เคยนึกท้าทายไหมล่ะคะว่าครีมบางๆเนี่ยจะไปกันแดดแรงทะลุผิวขนาดนั้นได้ยังไงคนคงไปถามบ่อยจนต้องมีเทคโนโลยีให้เห็นสรรพคุณด้วยตาตัวเองอย่างกล้อง UV Camera น่าสนใจมากค่ะกล้องตัวนี้ไฮเทคเป็นกล้องที่ติดตั้งฟิลเตอร์และก็อุปกรณ์พิเศษเข้าไปส่องให้เห็นสภาพผิวจริงๆซึ่งกล้องตัวนี้เรียกว่าโดนใจบริษัทครีมกันแดดชื่อดังจนต้องดึงตัวมาเผยแพร่เทคโนโลยีนี้ลองไปฟังแนวคิดกันค่ะ
Cameras can see more wavelengths than the human eye can, but they're restricted to the human wavelengths by the manufacturer. Now, if you open up the camera and you can take out some of the filter, widen the scope of what it can see. And if you then put a filter on the front to restrict it only to the ultraviolet bandwidth, then you have an ultraviolet camera. It's actually quite useful when you are going to the beach just to see if you've covered every bit of your skin. Because one thing which we found is that people never get every single bit of their skin. It's useful probably more for parents to make sure their children are adequately protected, because nothing makes skin old faster than the sun.
ช่วงนี้เริ่มร้อนแล้วก็ต้องระวังกันไว้ด้วยนะคะติดตามข่าวสั้น C3 กันค่ะ NECTEC จับมือสสสเปิดตัวแอปพลิเคชัน Food I Eat วิเคราะห์การกินและการออกกำลังกายตั้งเป้าลดปัญหาโรคอ้วนของคนไทย Facebook แจกเงินแฮกเกอร์ 400,000 บาทหลังแจ้งช่องโหว่ที่เปิดให้เข้าไปลบรูปของผู้ใช้คนอื่นได้เสี่ยวมี่บุกอเมริกาเต็มตัวเปิด mi.com เว็บออนไลน์เต็มรูปแบบเปิดขายจริงไม่เกิน 3 เดือนหน้า ลือหนัก Apple สนใจผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแถมยังสนใจเทคโนโลยีรถยนต์ไร้คนขับอีกด้วยโตชิบ้าเตรียมขาย SD card ที่มี NFC ในตัวเพื่อให้การโอนไฟล์ภาพนั้นง่ายขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ